โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้ผมอยู่กับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นหนึ่งครับที่ทางยานยนต์สะอาดเขานำมาทำตลาดเมื่อไม่นานมานี้ก็คือมีชื่อแบรนด์ว่า Super Soco TC-Max ครับซึ่งเขาจะแยกออกเป็น2รุ่นย่อยก็คือรุ่นที่เป็นตัวท็อปจะเป็นล้อซี่ลวด อย่างคันนี้นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นชุดล้ออัลลอย ราคาจะอยู่ประมาณแสนกลางๆครับสำหรับช่วง300คันแรกนะเอาว่าเดี๋ยวผมพามาดูรายละเอียดเบื้องต้นของตัวรถกันก่อนดีกว่าครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ มันเป็นรถ EV bike ครับในสไตล์แบบ Naked Scrambler นะจากที่ผมมองดูลักษณะเขาจะโดดเด่นด้วยท้ายสั้น แล้วก็ จุดที่น่าสนใจคือน้ำหนักตัวมันเบามากจริงครับอยู่ที่107กิโลกรัมเท่านั้นตอนแรกผมเห็นรถทรงพวกนี้น่าจะหนักแบบประมาณ150กิโลขึ้นไปแต่เท่าที่แบบลองเข็นดูอะไรพวกนี้มัน ค่อนข้างเบาเลยครับเบามากเลยพอนั่งคล่อมเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเบามาก รถเริ่มร้องละ เดี๋ยวมาไล่ดูครับก็พวกชุดไฟหน้าเนาะก็จะเป็นไฟ LED และเป็นโคมโปรเจคเตอร์ตามยุคตามสมัยเขาชุดไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ LED เช่นเดียวกัน เดี๋ยวอยู่กันที่ทางด้านหน้าต่อไปเลยครับด้านหน้าเนี่ยโช้คเขาให้เป็นแบบ upside down นะอันนี้เป็นกระบอกออกเป็นสีบรอนซ์ ทางด้านล่างเป็นจานดิสเดี่ยวแล้วก็ทำงานร่วมกับตัวปั๊มคาลิเปอร์2 pot ส่วนตัวที่เป็นชุดล้อซี่ลวดนี่ครับยางมันจะเป็นแบบมียางในอยู่นะแต่ถ้าเป็นคันที่เป็นล้ออัลลอยเนี่ยเขาจะให้มาเป็นแบบ tubeless แล้วครับ เดี๋ยวไล่ขึ้นมาทางด้านบนกันดีกว่า ตรงนี้ชุดมาตรวัดนะครับก็จะเป็นแบบถ้วยกลมอนาล็อก ความเร็วผสมกับดิจิตอล อันนี้เป็นลักษณะของตัวกุญแจรีโมทครับเราจะต้อง กด on ตัวรถขึ้นมาก่อนถึงค่อยกดปุ่มpower ตรงนี้ได้ครับเพื่อ เปิดในส่วนของตัวระบบ รถขึ้นมา นี่เท่าที่เห็นนะครับก็มีรายละเอียด เล็กๆน้อยๆครับพวกประจุแบตเตอรี่ range ที่เหลือวิ่งได้แล้วก็ odo ที่เป็น total meter ทั้งหมดครับผม ส่วนชุดสวิตช์ไฟด้านซ้ายเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมากทั่วไปเลยไฟต่ำไฟสูงเลี้ยวแล้วก็แตรฮะ แล้วก็ฝั่งขวาครับเป็นสวิตช์ที่มีความโดดเด่นก็คือมี1 2 3อันนี้คือโหมดการขับขี่ครับถ้าเราเริ่มที่โหมด1เนี่ย มันจะทำความเร็ว top speed ได้สูงสุดจะอยู่ประมาณสัก50ถึง65กิโลเมตรต่อชั่วโมงประมาณนี้นะครับแล้วจะทำให้อัตราสิ้นเปลืองเนี่ยมันก็จะประหยัดมากยิ่งขึ้นถ้าวิ่งในโหมด1ครับจะวิ่งได้แบบประจุเต็มแบตเตอรี่เลยนะวิ่งได้เกือบๆ140กิโลเมตรต่อมาโหมดที่2เนี่ยก็จะทำความเร็วได้อยู่ช่วงประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองมันก็จะลดลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 90 กิโลเมตรครับเมื่อเราชาร์จประจุเต็ม แล้วก็ถ้าเราวิ่งด้วยโหมดที่ 3 เนี่ยก็คือทำ top speed ได้สูงสุดตามที่รถคันนี้ เคลมไว้ที่มาตรวัดครับ จะอยู่ที่ 95 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วิ่งได้ประมาณ 70 กิโลเมตรนะครับทั้งหมด โอเค แล้วเดี๋ยว พามาดูในส่วนของตัว แบตเตอรี่กันบ้างครับ แบตเตอรี่เนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางเลย ก็จะต้องไข กุญแจออกก่อนนะครับ เจอกับตัวชุดแบตเตอรี่ของเขาครับ ตรงนี้อยู่ที่ 72 โวลต์ 45 แอมป์ แล้วก็สามารถถอด swap แบตได้นะ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อรถไปแล้วแบบ อยากจะไม่ต้องมารอเสียเวลาชาร์จ เพราะว่าเวลาการชาร์จเขาจะอยู่ประมาณ 4-9 ชั่วโมงครับ ขึ้นอยู่กับประจุแบตที่เราชาร์จณขณะนั้น แต่เมื่อกี้จุดสังเกตที่ผมลองดูคือแบตเตอรี่มันมีน้ำหนัก ที่มากพอสมควรครับ ประมาณ 20 กิโล ดังนั้นถ้าเกิดเป็นคุณผู้หญิง ถอดออกมาแล้วจะแบบเอาขึ้นคอนโดไปชาร์จที่ห้องเนี่ยน่าจะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวแบตอ่ะมันหนักพอสมควรเลยอันนี้เป็นจุดสังเกต หนึ่งครับผม เดี๋ยวลอง เปิดเบาะดูบ้าง ก็ไม่มีอะไรครับ มีพวกฟิวอะไรนิดหน่อยนะ โอเค ก็ตัวเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะตอนเดียวที่ถือว่าค่อนข้างสั้น แต่ก็ให้พักเท้าผู้ซ้อนมาด้วยนะครับ มีมือจับกันตก แล้วก็ลักษณะการออกแบบของเขาเนี่ย เป็นแนว Scrambler ก็คือทำท้ายโล่งไว้ ชุด ไฟท้ายไฟเลี้ยวหลังก็จะยกมาอยู่ที่ตัวบังโคลนล้อหลังเลย แล้วก็ทางด้านหลังตรงนี้ครับ ก็ยังให้มาเป็นแบบจานดิสเดี่ยวนะ แล้วก็มีคาลิเปอร์ลูกสูบเดียว ส่วนตัวมอเตอร์เนี่ยมันจะวางอยู่ตรงกลาง แล้วก็ ใช้ตัวสายพานครับ เป็นตัวขับเคลื่อนที่ล้อหลัง ซึ่งถ้าเป็นพวกสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบเล็กๆส่วนใหญ่ ตัวมอเตอร์มันจะขับที่ล้อเลยฮะอันนี้ก็เป็น ใช้ระบบขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ แล้วก็โช้ค หลังเป็น monoshock ต้นเดี่ยว รู้สึกจะปรับ preload ได้อะ ปรับได้ทางด้านบน จุดเด่นหนึ่งเลยก็คือตัวมอเตอร์ไฟฟ้าของเขาครับ จะใช้ของ Bosch เลยนะ แล้วก็วางอยู่ตรงกลาง ให้กำลังอยู่ที่ 3,500 วัตต์ แล้วก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่า จะขับเคลื่อนนะครับ มาสู่ล้อหลังด้วย ตัวชุดสายพานนั่นเอง ในส่วนของไซส์ยางครับทางด้านหน้าเนี่ยจะเป็นยางไซส์ 90/80 ขอบ 17 ส่วนด้านหลังก็จะเป็นไซส์ 120/70 ขอบ 17 อีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นแล้วก็ให้มาโอเคเลยก็คือในเรื่องของตัวสายเบรกครับ ทั้งด้านเบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังเนี่ยเขาให้มาเป็นแบบสายถักเลย โอเคครับแล้วก็ตัวนี้เนาะเป็นตัวที่ให้ลักษณะเป็นล้ออลลอยซึ่งข้อดีของล้ออลลอยคือเขาให้มาเป็นยางแบบ tubeless ครับแต่ถ้าเป็นตัวซี่ลวดอ่ะมันจะแพงกว่าอยู่หน่อยนะแล้วก็เป็นแบบมียางในก็คือไม่ใช่ tubeless ราคาครับผมเริ่มที่ตัวล้ออลลอยเนี่ย ราคาแนะนำสำหรับคนที่ออก300คันแรกจะอยู่ที่ 150,000 บาทถ้วนครับแล้วก็ถ้าเป็น ตัวนู้นอ่ะจะอยู่ที่ 155,000 ถ้าเกิดหลังหมด300คันแรกไปครับราคาก็จะขยับขึ้นมาตัวท็อปจะขยับขึ้นมาที่ 170,000 แล้วก็ถ้าเป็นตัวล้ออลลอยเขาจะปรับราคาขึ้นมาอยู่ที่ 167,000 บาทครับเอาว่าช่วงบ่ายเนี่ยผมจะได้ ทดสอบเดี๋ยวผมจะมาเล่าบรรยาย feeling แบบ first impression ให้คุณผู้ชม ได้รับฟังกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะขี่จริงเป็นยังไงกันบ้างครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้ลอง test Super Soco TC-Max นะครับก็คันนี้เป็นตัวล้อซี่ลวดเนาะตัวท็อปซึ่งส่วนตัวผมไม่ได้มายอะไรมากแหละคือในเรื่องของ performance ภาพรวมทั้งหมดอ่ะมันเหมือนกันเลยก็จากอันดับแรกเลยนะที่ผมลองขี่จากที่ได้พูดไปครับว่าน้ำหนักมันแค่107กิโลกรัมอ่ะคือทำให้ภาพรวมตัวรถมันเบามากๆเลยเนี่ย หยุดละพอดีมันไม่กุญแจครับก็เลยเป็นสัญญาณการขโมยทำงานนะครับ คือ น้ำหนักเบาแล้วก็เบาะมันแคบ คันค่อนข้างเล็กซึ่งทำให้รู้สึกว่าแบบอย่างคนที่ตัวไม่ใหญ่มากหรือไม่สูงมากเนี่ยผมว่า ยังสามารถขี่มันได้อย่างมั่นใจนะครับและตอนแรกจุดที่ผมคิดคือในเรื่องของทั้งตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ตรงกลางแล้วก็ ตัวชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับคือน้ำหนักอ่ะมันทิ้งลงตรงกลางหมดเลยจากที่ผมเคยขี่รถแนวเนี้ย มันจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยน้ำหนักมันทิ้งตรงกลางอะครับ center weight มันเยอะเกินไปทำให้มันพลิกรถอะไรพวกนี้ลำบากแต่จากที่ผมลองขี่ดูปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้แบบขี่แล้วรู้สึกเลี้ยวยากอะไรขนาดนั้นนะครับคันนี้มันไม่ได้มีอาการแบบดื้อโค้งอะไรขนาดนั้นยังสามารถ control รถเข้าได้ง่ายอยู่ครับแล้วก็จุดต่อมาตอนแรกผมก็ยังไม่ชินเนาะแล้วก็ปรับในเรื่องของโหมดครับมาที่1ก่อนแต่พอเปิดคันเร่งไปสักพักหนึ่งเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย2มาน่ะ งั้นซัด3ไปเลยแล้วก็ลองออกตัวที่โหมดที่3ครับโดยภาพรวมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ได้ดึงน่ากลัวขนาดนั้นคืออัตราเร่งอ่ะจี๊ดอยู่แล้วแต่จุดที่อาจจะต้องระวังนิดนึงคือผมรู้สึกว่าไซส์ยางของเขาครับมันเล็กนิดนึงนะทางด้านหลัง120ทำให้ถ้าเกิดออกที่โหมด3นี่เลยครับแล้วเปิดคันเร่งแรงๆผมยังรู้สึกแอบว่าเหมือน มันตั้งลำไม่ค่อยตรงเท่าไหร่อาจจะมีปิ้นบ้างครับอันนี้ก็เป็นจุดที่เรียกว่าอาจจะต้องระวังกันสักนิดหนึ่งครับคือถ้ามือใหม่ผมแนะนำไปที่โหมด1ก่อนเลยตอนออกตัวแต่พอเราเริ่มชินคันเร่งเริ่มรู้จังหวะแล้วเนี่ยคือก็สามารถ3ได้เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระวังเรื่องของกริปยางทางด้านหลังสักนิดหนึ่งครับแล้วจุดที่ทาง Soco TC-Max เคมนะครับว่า top speed ตามมาตรวัดได้ 95 แต่ที่ผมลองดูผมได้ทะลุ100นะ อยู่ประมาณแบบเกือบๆ105นะครับ ยังไม่ได้หมอบนะ ก็คือแบบขี่ปกติอาจจะแบบค่อมหลังลงมานิดนึงอะไรเงี้ยเพื่อให้มันไม่โต้ลมมาก ก็ถือว่าเอ้ยโดยภาพรวมพอขี่บนถนนยาวๆอย่างข้างนอกเนี่ยครับคือวิ่งได้เป็นร้อยเนี่ย ผมว่าโอเคเลยนะ คือความเร็วในการเร่งแซงหรืออะไรพวกนี้ถ้าเป็นสกูตเตอร์ทั่วไปอ่ะมันอาจจะได้ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเป็นสกูตเตอร์ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปนะ ความเร็วสูงสุดของเขาก็น่าจะประมาณคันนี้แหละครับ แต่พอเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าหลายรุ่นที่ผมลองขี่มันจะได้ประมาณ 50-60 ซึ่งพอออกถนนจริงหรือที่ต้องขี่ทางยาวๆ ผมรู้สึกว่ามันจะความเร็วช้าเกินไปแล้วอาจจะอันตรายกับพวกรถใหญ่ที่ตามมาอะไรพวกนี้ได้ครับสำหรับคันนี้ผมมองว่าเฮ้ยขี่เดินทาง ไกลหรืออะไรพวกนี้ผมว่าได้เลยกับความเร็ว top speed ที่ตามมาตรวัดนะครับได้เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจแต่ว่าจุดต่อมาเรื่องระบบการสะเทือน คือด้วยความที่ถนนที่ผมขี่มันค่อนข้างเรียบมากครับ เราเลยไม่ค่อยได้เจอพวก bumping อะไรมาก ยังถือว่าทำหน้าที่ได้ดีอยู่นะ ไม่รู้สึกแข็งไม่รู้สึกกระด้างอะไร เสร็จเรื่องของเบรก อันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบ feeling ของตัวก้านเบรกทั้งสองข้างของมันเลย เบรกหน้าครับ แล้วก็เบรกหลัง คือ feel มันค่อนข้างแข็งๆนะฮะ กดแล้วเนี่ยปุ๊บแข็งมือมากเลย แต่ว่าข้อดีของอีกอย่างหนึ่งคือแม้เขาจะไม่มี ABS แต่ว่าเขาเป็นระบบเบรกแบบ combine ครับ ดังนั้นเนี่ย กำพร้อมกันไม่ต้องไปกลัวว่าหน้าจะมากไปหรือหลังมากไปอะไรพวกนี้เขาก็จะช่วยกระจายแรงเบรกให้ทำให้การ balance เบรกเนี่ยทำได้ดีกับความเร็วสมรรถนะของตัวบล็อกมอเตอร์ไฟฟ้านี้ ผมถือว่าเฮ้ยชะลอความเร็วใช้ได้เลยนะครับก็โดยภาพรวมต้องเรียนตามตรงว่าขี่ดีกว่าที่คิดครับ แต่อาจจะมีจุดที่ผมเรียกว่า เป็นจุดที่ควรจะ concern ระวังนิดนึงก็คือว่าโอเคครับจุดสังเกตหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือว่าพอเราสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตต้องเตะขาตั้งขึ้นก่อนเนาะแล้วก็กดปุ่ม นี่ครับนี่ ready ถูกไหมครับ แล้วพอเราเตะขาตั้ง มันก็จะเป็น parking ทันที แต่ว่าให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ พอเราจะกลับมาขี่คันแล้วเราเตะขาตั้งขึ้น มันเด้งกลับมาที่ ready เลย ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่อาจจะต้องระวังครับ เพราะถ้าเกิดเราเปิดคันเร่งไปเนี่ยมันพุ่งเลยนะครับ ดังนั้นก็ต้องตั้งสติก่อนที่จะบิดคันเร่งทุกครั้งให้ดูที่ตัวหน้าปัดก่อนครับว่ามันอยู่ที่โหมด ready หรือเปล่า ให้พยายามดูให้ดีนะครับ จุดนี้เพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมไปลองดูเนี่ยด้วยความที่แสงแดดมันจ้ามากทำให้ต้องมาเพ่งตรงนี้อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นจุดที่ระมัดระวังสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ โอเคครับก็จบลงแล้วกับคลิปการทดสอบ Super Soco ในครั้งนี้นะครับยังไงก็ในคลิปต่อไปทางผมจะนำเสนอเนื้อหาสาระอะไรก็ฝากคุณผู้ชมทุกคนครับติดตามที่ Channel MotoRival ของเราไว้ด้วยนะครับและไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ